สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะหมอนุ่นนะคะแพทย์หญิงอาทิตยามิ่งสิริค่ะเป็นอาจารย์แพทย์ด้านร้อยไหมปรับรูปหน้านะคะวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวค่ะในการแก้ไขนะคะปัญหา แก้มย้อยแก้มใหญ่นะคะแล้วก็ปัญหาหนังตาตกค่ะโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะในเคสนี้นะคะทำไปแล้วข้างเดียวเพื่อนๆจะเห็นค่ะมีตาข้างหนึ่งโตกว่าตาข้างหนึ่งเล็กกว่า เห็นชัดนะคะตาข้างไหนโตกว่าเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆทางบ้านเข้ามากันอีกสักครู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้สังเกตที่ตาคนไข้ค่ะคนไข้เห็นชัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนเลยนะคะว่ามีตาข้างหนึ่งโตกว่ากันชัดเจนมากคนไข้ไม่ได้ตาเหล่นะคะอันนี้คือเราทำแค่ข้างเดียวใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็หน้ายกขึ้นเล็กลงไหมคะ
เล็กลงค่ะ
เห็นชัดเจนไหมคะ
เห็นชัดมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้าข้างนี้คือข้างที่เราทำแล้วชั้นตาด้านนี้นะคะคือข้างที่เราร้อยไหมเพื่อยกชั้นตาขึ้นแก้ปัญหาหนังตาตกหนังตาเกินแล้วก็ คิ้วที่มันตกลงมาในเคสนี้นะคะคือมีปัญหาว่าคิ้วเนี่ยมันตกลงมาแล้วก็ชั้นตามันหายไปก็คือตาดูตกเยอะขึ้นนะคะเนื่องจากว่าในเคสนี้มีการไปฉีดไขมันบริเวณหน้าผากใช่ไหมคะพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดสภาวะไขมันมันแน่นมากแล้วมันก็กดลงมาที่เปลือกตาแล้วก็ชั้นตา วิธีแก้ปัญหานะคะแบบง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดก็คือว่าเราใช้การร้อยไหมค่ะเพื่อยกชั้นตาค่ะขึ้นสร้างเบ้าตาให้คนไข้ใหม่จะเห็นว่าคนไข้ตาโตไปเลยข้างหนึ่งเห็นไหมคะว่าการร้อยไหมที่ถูกวิธีเนี่ยช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตไปได้เยอะนะคะโดยที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้น่ากลัวใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
นั่งคุยกันได้เลยทันทีทำเสร็จแล้วอารมณ์ดีเลยไหมคะ
<laughs> ใช่
ตอนแรกทำเสร็จสิ่งที่คนไข้ลุกขึ้นมาบอกว่ารู้งี้นะมาที่นี่แต่แรก
<laughs> ใช่
<laughs> มาที่นี่สวยจบในขั้นตอนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นชัดนะคะข้างที่ยังไม่ทำ เห็นไหมคะว่าหน้าค่อนข้างอ้วนเลยนะคะแล้วก็มีปัญหาเนี่ยก็คือดูหย่อนอันนี้คือปัญหาที่คนไข้กังวลใจนะคะสิ่งที่หมอบอกคนไข้ก็คือว่าไม่ต้องกังวลค่ะแก้ปัญหาได้นะคะ เรายกขึ้นได้ทันทีภายใน15วินาทีใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
หมอชำนาญไหมคะ
ใช่คุณหมอเก่งมากค่ะ
ค่ะแล้วก็ตานะคะตอนแรกคนไข้กังวลใจมากแต่ไม่กล้าทำด้วยหมอบอกว่าทำเถอะ <laughs> ทำเถอะทำแล้วเดี๋ยวสวยเลยนะคะเห็นแน่นอนพอลุกขึ้นมาสิ่งที่เห็นตอนแรกรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตกใจค่ะเพราะแบบเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็คนไข้ไม่ต้องการให้คิ้วเนี่ยมันโก่งเยอะนะคะ
เครื่องสีเขียวค่ะมันมีรูปก่อนทำ
เครื่องสีเขียวนี่มาเดี๋ยวเราจะเอารูปก่อนทำให้คนไข้ดู เห็นชัดมาก เราให้ดูกันชัดๆนะคะเดี๋ยวเรารูปก่อนทำให้ดู เพราะว่าคนไข้ไม่ได้ตาเหล่แน่นอน <laughs> เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เชื่อนะคะนึกว่าแบบตาโตมาแล้วข้างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะเรามีรูปก่อนหลังนะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะแล้วก็ข้างที่ทำแล้วคือไม่มีบวมเลยนะคะเดี๋ยวขอคัดปากนิดนึง
เครื่องนี้ไม่ดีเลย
เดี๋ยวพี่ถือให้ เดี๋ยวเราให้ดูกันชัดๆก่อนนะคะเคสนี้สวยมากนะคะเคสคนไข้สวยมาก ดีใจที่คนไข้ให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะว่าดีใจที่ให้รีวิวนะคะแล้วก็หน้าข้างที่เป็นแก้มใหญ่อะค่ะเห็นไหมคะว่าหนังตาตกด้วยแล้วก็เห็นก่อนทำนะคะชัดเลยแล้วก็พอมาหลังทำค่ะ
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้คือดีถูกใจไหมคะ
ใช่ค่ะยกขึ้นแบบตอนแรกคือห้อยห้อยทางตาห้อยทางแก้มค่ะ
ตอนนี้หายเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะหายเครียดเลยตอนนี้ยิ้มได้เลยตอนแรกน้องยิ้มไม่ค่อยออกนะคะ
ตอนแรกเครียดมากค่ะ
นี่ดูรูปก่อนทำค่ะตกเยอะทั้งสองข้าง อันนี้คือก่อนทำนะคะเห็นไหมคะว่าชั้นตานี่คือตกเลยนะคะตกเหมือนกันสองข้างไม่ได้ตาเหล่มาแต่แรกเห็นไหมคะอันนี้พิสูจน์นะคะว่าดีขึ้นจริงนะคะก่อนทำไม่มีชั้นตาเห็นไหมคะอันนี้คือก่อนทำแล้วก็หนูเอารูปหน้าที่ไม่ยิ้มมาจะเห็นชัดว่าแก้มอะ ย้อยเลยนะคะ นี่ อันนี้คือหน้าก่อนทำของเรานะคะจะเห็นว่ามีแก้มที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือกระชับเข้ารูปขึ้นร่องแก้มร่องน้ำหมากตื้นขึ้นนะคะแล้วก็หน้า firm กระชับสวยขึ้นชั้นตาที่ได้สวยขึ้นถึงก็ตกใจว่าตาจะเล็กลงอีกหน่อย <laughs> รู้สึกโตไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยตาโตขนาดนี้มาก่อน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบไหมคะ
อันนี้คือหน้าดูแบบ ดูเหมือนแบบผู้ชายอ่ะใช่
ใช่เพราะว่าตามันกดเยอะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เราปรับเขาเรียกเราปรับโครงสร้างหน้าให้ดูสวยขึ้นดูหวานขึ้นแล้วก็ชั้นตาก็ปรับให้ดูโตขึ้นกลมขึ้นเสร็จแล้วคิ้วให้มันยกขึ้นนิดเดียวตามที่น้องอยากได้เห็นไหมคะได้อย่างที่อยากได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เกินที่อยากได้ไปนิดนึง <laughs> เขาเรียกว่าดีเกินคาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะแนะนำเพื่อนๆทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็ แนะนำเลยค่ะอทิตาคลินิกค่ะ
มาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเรามีของแถมให้ด้วยนะคะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเรามีของแถมให้น้องด้วยนะคะเคสรีวิววันนี้ลากันแล้วค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ